สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับช่างบอยก็จะมารีวิวเรื่องซ่อมแร็คพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็เป็น Honda FE นะครับเพื่อนๆ ก็ต้องยกแพมาแบบนี้นะฮะ คันนี้เลขไมล์แสนกว่าโลนะครับเพื่อนๆ ก็ยังไม่มีอะไรรั่วซึมเลยนะครับ สภาพก็โอเคเลยนะครับเพื่อนๆตัวนี้ก็เริ่มเบาแล้วยังใช้ได้อยู่นะฮะ ยังใช้ได้อยู่นะครับเพื่อน อันนี้เป็น คานนะครับที่ยกมานะครับเพื่อนๆ ก็โดยรวมแล้วก็ยังโอเคนะครับไมล์แสนกว่าโลนะครับเพื่อน กันโคลงก็ยังดีอยู่นะฮะ บูชปีกนกก็โอเคนะครับ ส่วนมากบูชใหญ่ๆแบบนี้จะค่อนข้างทนนะครับเพื่อนๆ ครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ Honda FE นะครับเพื่อน คันนี้ไม่แสนกว่าโลนะครับแต่ ปรากฏว่าแร็คสึกเยอะนะครับ แร็คสึกเยอะเลยทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับเพื่อนก็เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวแร็คกันนะครับสักครู่ครับ ครับอันนี้เป็นตัวแร็ค Honda FE นะครับเพื่อนๆอ่าก็จะ ออกแนวสไตล์ยุโรปนะครับก็ ออกแบบคล้ายๆยุโรปนะครับก็คือ ชุดมอเตอร์ก็จะมาอยู่ข้างล่างหมดเลยนะครับเพื่อนอ่านี่ฮะนี่อันนี้คือมอเตอร์นะครับอันนี้คือกล่องควบคุมนะครับ อี พี เอส นั่นเองนะครับเพื่อน อ่านี่ตัวกล่องมันนะครับ ถ้าเสียก็มีราคาค่อนข้างแพงนะครับเพื่อนๆถ้าเสียเราก็จะต้องยกชุดแบบนี้เลยนะครับเพื่อน ตัวนี้มี ตัวปรับสองด้านนะครับอ่านี้หนึ่งด้านนะครับเพื่อน อ่าแล้วตัวนี้อีกหนึ่งด้านนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นชุดขับมอเตอร์จะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับเพื่อนๆ จะมีเฟืองด้านนี้หนึ่งด้านนะครับ แล้วก็ จะมีเฟืองด้าน ขวานะครับอีกหนึ่งหนึ่งด้านนะครับก็ จะมีเฟืองสองด้านซ้ายขวาเลยนะครับคราวนี้พอมันสึกขึ้นมาเนี่ยมันกินทั้งซ้ายทั้งขวาก็จะซ่อมยากนะครับ สาเหตุที่ซ่อมยากนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่า ฟันมันนะฮะหยาบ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 แล้วก็ไปละเอียดนะครับเพื่อนแล้วก็ต่อไปก็หยาบหยาบหยาบนะมันจะเป็นฟันแบบลักษณะเหมือน เอ่อขึ้นรูปด้วย ซี เอ็น ซี นะครับเพื่อน แล้วก็ มาปั๊มกระแทก forging ให้เกิดความร้อนอีกทีนะครับให้เกิดเส้นใยภายในนะครับก็จะค่อนข้างทนนะครับเพื่อนแต่เวลาซ่อมเนี่ย ค่อนข้างยากนะครับเพื่อนอันนี้ อันนี้เริ่มซ่อมไปแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะฟันใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆแล้วก็ไปเล็กนะครับ พอเล็กแล้วก็ไปใหญ่อีกนะครับ ส่วนทางด้านขวาเนี่ย ก็เป็นฟันปกตินะครับ ทางด้านซ้ายจะเป็นฟันเออทางด้าน ขวานะครับเพื่อนๆจะเป็นฟันแบบนี้ ทางด้านซ้ายก็จะเป็นฟันปกตินะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเวลาสึกซ่อมยากมากๆเลยนะครับ เอ่อ คันนี้นะครับเพื่อนๆสึกทั้งสองด้านเลยนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ด้านซ้ายค่อนข้างหนักนะครับ ด้านขวาก็ประมาณพอสมควรนะเพื่อนๆซ่อมยากเลยนะครับ อย่างนี้นะฮะคราวนี้อาการของมันวิ่งนี่ดังคุกคุกกักกักเลยครับ เวลาเราก่อนขึ้นลูกระนาดเหยียบเบรกจะดังคลืดคลืดเลยก็คือ หลวมอาการหลวมค่อนข้างเยอะนะครับ คันนี้ไปศูนย์มาแล้วนะครับ ศูนย์ก็แนะนำให้เปลี่ยนแร็คนะครับ ที่ศูนย์ก็เปลี่ยนตัวนี้มาอย่างเดียวอันนี้แท้เลยนะครับเพื่อนเปลี่ยน คันชักนอกมาอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าลูกค้าสู้ราคาไม่ไหวนะครับ ก็เลยซ่อมดีกว่านะครับ ก็ซ่อมได้ครับ เพราะว่ามอเตอร์ยังไม่เสียนะครับเพื่อน มอเตอร์เสีย มอเตอร์ตัวนี้เสียแล้วเราค่อยเปลี่ยนนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น torque sensor นะเพื่อนๆอันนี้เป็นแบบ ตัว วัดรอบโดยคลื่นแม่เหล็กนะครับเพื่อนๆเวลารื้อเราก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นแร็คประเภทนี้นะฮะความละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆอ่านี่นะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับ Honda เอฟ อี นะครับ เอ่อไมล์แสนหนึ่งให้รีบมาโอเวอร์ฮอลเลยนะครับ อย่าปล่อยให้ไมล์เยอะนะครับ ไมล์เยอะเราจะซ่อมยากนะครับเพื่อน ถ้าเราทำงานเนี่ยมีราคาค่อนข้างแพงนะครับ เอาละครับเพื่อนวันนี้ก็มารีวิวประมาณนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกค้าทุกท่านนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ